สวัสดีครับ นักเรียนชั้นม สองทับหนึ่ง สองทับสอง และสองทับสามที่รักทุกคนครับ วันนี้มาพบกับครูวุฒิครับในรายวิชาศิลปะ สาขาทัศนศิลป์ นะวันนี้เป็นอ ขออภัยนาฏศิลป์นะครับ นาฏศิลป์ดนตรี ทัศนศิลป์มีอยู่สามตัวเลยสอนทั้งสามตัวเลยสลับกันอยู่นะครับนาฏศิลป์หนึ่งนะครับ รหัสสสองสลาสองสองหนึ่งศูนย์สี่ชั้นมสอง นะครับ วันที่แปดกรกฎาคมวันนี้วันที่แปดนะครับ ก็จะมีหัวข้อที่ขึ้นไว้ นะครับว่า วันนี้จะคุยกันถึงเรื่องรำมาตรฐาน รำวงนะ ผมเรียกรำวงนะรำวงเราเป็นวงวงรำมาตรฐาน นาฏศิลป์พื้นเมือง การละครและก็การแสดงละคร การแสดงพื้นบ้าน และการละเล่นพื้นบ้าน นะครับ สี่หัวข้อซึ่งในครั้งที่แล้วนั้นนะเราพูดไปถึงเรื่องของ ความเป็นมาของ ของนาฏศิลป์ไทยที่มาความหมายความเป็นมาประวัติต่างๆเนี่ย ประเภทของนาฏศิลป์ซึ่งพูดไปเมื่อครั้งที่แล้ว พวกเราก็พอจะ ไปดูในรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับซึ่งวิชาเหล่านี้เป็นวิชาปฏิบัติ ทฤษฎีก็ เนื้อหาก็คงมาเล่าสู่กันฟังประมาณนี้นะครับส่วนรายละเอียดก็หลังจากเปิดภาคเรียนจะได้คุยกัน วันนี้มาดูในหัวข้อเรื่องของ รำมาตรฐาน รำมาตรฐานตัวนี้ ก็คือเป็นการ ท่ารำที่มีแบบแผน มีท่ากำหนดนะจริงๆของรำวงมาตรฐานเนี่ยหรือรำมาตรฐานเนี่ยจะมีกันทั้งหมดสิบเพลงสิบท่า นะครับสมัย เป็นนักเรียนครูก็ได้เรียนเนี่ยครูเขาก็สอนเหมือนกัน เช่น ตามแสงเดือนแล้วมาเยือนสองล่างามใบหน้ามาสู่วงลำเราเล่นกันเพื่อสนุก เรื่องทุกข์รายละกรรมขอให้เล่นขอให้รำเพื่อสามัคคีดีเอ่ย รำละมาซีมารำเรื่องระบำอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็มายามกลางคืนเดือนงายลมพาพายลอยลิวปลิวมาเย็นอะไรไม่เท่าเย็นจิตเท่าเย็นผูกมิตรไม่เบื่อระอาเย็นร่มธงไทยไปทั่วร่าเมื่อเย็นนางฟ้าผมเอ่ยนี่ครับเป็นท่ารำต่างๆก็จะมีแต่ละท่าประกอบกัน ก็ให้นักเรียนไปดู ใน ในเอกสารคู่มือนะครับ แบบ คร่าวๆก่อนนะคร่าวๆก่อนนะเขาจะมีท่าอาจจะมีตัวพระตัวนาง นะครับแต่เขาจะใช้ผู้หญิงทั้งคู่ ระบำ จะมีหลาย หลายชื่อนะครับ เขาจะมีท่าต่างๆมีเพลง นะครับท่าต่างๆกำหนดว่าท่านี้ต้องอย่างนี้อย่างนี้แต่ในแต่ละเพลงครับการก้าวการยกแขน การจีบการตั้งวงอะไรประมาณนั้น นะครับ อันนี้เป็นเรื่องของรำวงมาตรฐาน นะครับ ถ้ารำเป็นแล้วสนุกนักเรียน รำเป็นแล้วสนุกแต่ไม่เป็นมันก็ไม่สนุก <laughs> คือรำแล้วมัน มันได้เข้าจังหวะมันได้มีความรื่นเริงสนุกสนานนะครับเป็นของอันนี้เป็นวัฒนธรรมไทยนะ นะครับรำประเภทอย่างเงี้ยดูการแต่งกายเคยดูของ พี่เลยนะที่นุ่งกับโจงเบนสีแดงที่ในรายการทีวี นะครับคุณพระช่วย ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ นาฏศิลป์ไทย นะครับ นั่นเดี๋ยวก็ไปดูครับใน หน่วยที่เจ็ด หน่วยที่แปดนะ ตั้งแต่หน่วยที่เจ็ดเป็นต้นไปนะเจ็ดแปดเก้าสิบ ไล่ไปจะมีท่าต่างๆ ของการ ของการรำมาตรฐานนะครับ ไปดูเพลงชื่อบทเพลง ชื่อบทเพลงของการรำมาตรฐานว่าบทเพลงมี มีชื่ออะไรบ้างนะครับที่เราควรรู้จักนะครับ อันในเรื่องที่สองครับเป็นเรื่องของนาฏศิลป์พื้นเมือง คำว่านาฏศิลป์พื้นเมืองก็คือนาฏศิลป์ที่เป็นการแสดงการละเล่นการแสดงเนี่ย ของแต่ละ ท้องที่ของถิ่นของประเทศไทย พื้นเมืองนี่คือประเทศนะพื้นเมืองถ้าพื้นบ้านนี่คือ ตำบลหมู่บ้านจังหวัด อยู่ประมาณนี้ตำบลหมู่บ้านจังหวัด แต่ถ้าเป็นพื้นเมืองก็จะเป็น ท้องถิ่นภูมิภาค แล้วก็ประเทศเขาก็จะแบ่งเป็น แต่ละภูมิภาคของประเทศไทย นะครับว่า ส่วนไหนของประเทศไทยภาคไหนของประเทศไทยแสดงอะไรบ้าง นะครับของนาฏศิลป์พื้นเมืองเนี่ยอย่างเช่นลำตัด ลำตัดเนี่ย เราก็ไปดูว่าไอ้ลำตัดเนี่ยเขาเล่นเล่นกันอย่างไร เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคงจะเป็นต้องไปหา ไปค้นหาในอินเทอร์เน็ตเนาะ แล้วก็บันทึกมา อย่างลำตัดยกตัวอย่างสมัยกูเป็นเด็กกูก็ชอบดูนะชอบดูมันเล่นดูแล้วมันสนุกอะมีจังหวะการร้องการรับการส่งกันได้เสียงดี ก็จะมีอย่างเช่น เป็นการโฆษณาของสินค้าชนิดหนึ่งครูฟังจนจนจำได้อะนะครับเช่น พวงมาไฟเอ้ยใบกระถินรวยระรินหอมกลิ่นจำปาทองใครๆที่ใช้กวนอิมใบหน้านวลนิ่มยามยิ้มชวนมอง ครีมไข่มุกกวนอิมกำลังดูดดื่มก้าวหน้าเป็นครีมดีมีสมยาที่ชาวประชาเรียกร้องกำจัดสิวรอบฟ้าทำให้ใบหน้านวลใหญ่เป็นครีมไข่มุกที่ถูกใจของชาวไทยทั้งพ้องหากใครซื้อไปใช้ สิวฝ้าจะหายเห็นได้ชัดใช้กวนอิมครีมประหยัดของบริษัทจำปาทองเชชาตึงจึงพวงมาไฟเอ้ยใบกระถินรวยระรินหอมกลิ่นจำปาทองเป็นไงครับ ใช้ได้ไหม เออนี่คือลักษณะของการร้องเล่นการแสดงละคร นาฏศิลป์พื้นเมืองประมาณนี้ ลำตัดได้เป็นของภาค กลางนะภาคกลาง เกี่ยวข้าวเสร็จแต่เขาไม่มีงานนะคนคนที่ทำนาเนี่ยก็จะมีการละเล่นการแสดงพื้นเมืองกันเป็นกิจกรรมมีเกี่ยวกับประเพณีศาสนาต่างๆมากมายนะครับ ก็จะมี ฟ้อนเล็บ ฟ้อนเล็บก็คือ นาฏศิลป์ทางภาคเหนือ นะครับมีลีลา นะครับฟ้อนเล็บ ใส่เล็บยาวๆนะใส่เล็บยาวๆแล้วก็ฟ้อนดีไม่ดีจิ้มลูกตาเพื่อน <laughs> ฟ้อนเล็บอ่าใส่เล็บเข้าไป ฟ้อนสาวไหม ฟ้อนเล็บนี่ทางเหนือนะครับ เพราะสาวไหมสาวไหมนี่คือ เดาที่ไหมมีทางไหน ไหมก็คือคนที่เลี้ยงไหมปลูกหม่อนเลี้ยงไหม คนอีสานครับคนอีสานเวลาเขาทำนาเสร็จก็ไม่มีงานผู้หญิงก็จะสาวไหมสาวหลอกเขาเรียกสาวหลอกถ้าคนอีสานแถวแถวบ้านเราเนี่ยติดติดเราเนี่ย สาวหลอกดักแด้โอ้เคยกินดักแด้ไหม พอสาวเสร็จปุ๊บไหมมันจะเป็นหุ้มตัวดักแด้อยู่หุ้ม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 อ่าเป็น อ่าลูกวงรีรีวงรีรีเสร็จแล้วก็ เส้นไหมก็จะพันอยู่ต้มในน้ำแล้วก็ดึงมันจะเป็นเส้นเส้นเส้นออกมาออกมาจนหมดก็จะเหลือแต่ปลอก ในปลอกนั้นก็จะมีตัวดักแด้เหมือนตัวหนอนนี่แหละนั่นแหละลูกตัวเขาเรียกตัวดักแด้นะกินและแซ่บดีนะครับ ดักแด้เขาเรียกฟ้อนสาวไหมคนอีสานนะครับ ลำกลองยาว ก็อย่างภาคกลางนะกลองยาวที่ตะพายข้างๆปงเถงปงปงเถงปงเถงปงเถงปงปงเถงปงเถงปงเถงปงปงเถงปงเถงปงเถงปงเขาเรียกว่าลำกลองยาวในภาคกลางนะครับก็ไปดูเพิ่มเติม ฟ้อนเงี้ยว อ่าเงี้ยวก็คือทาง ชาวเผ่า เงี้ยวก็ เงี้ยวพวกไทยใหญ่เนาะเรียกไทยใหญ่อ่าลำฟ้อนเงี้ยวแต่ทางภาคเหนือของประเทศไทยลำบวงสรวงพระธาตุพนม ธาตุพนมนี่เป็น ของคู่บ้านคู่เมืองที่บรรจุพระสารีริกธาตุคือกระดูกของพระพุทธเจ้าแหละนะเมื่อหลายปีตอนกูเป็นเด็ก นะเขาบอกว่าพระธาตุพนม ฝนตกหนักเนาะพื้นทรุดพระธาตุพนมเนี่ยถล่มลงมาเลยตอนนี้เขาบูรณะใหม่แล้วนะครับก็จะแต่งเป็นเพลงร้องกันถึงความเสียดายอะไรขององค์พระธาตุที่เก่าแก่นะ เหตุเกิดวันที่สิบเอ็ดสิงหาเมื่อตอนเวลาเอ้ยดึกสงัดสายฝนกระหน่ำอีกทั้งลมพัด พระเนรทางวัดต้องตื่นผวาโอ้อนิจจังวัฏสังขาราฟาดเปรียงลงมาองค์พระธาตุพนม <laughs> นี่เพลงที่เขาร้องไว้เมื่อสมัยนั้นนะครับ เป็นความศรัทธาของชาวไทยและชาวฝั่งประเทศลาวถึงเทศกาลก็จะมาบูชามาสักการะ ตามประเพณีเพราะเป็นมรดก ทางวัฒนธรรม ทางศาสนานะครับ แล้วก็มีระบำร่อนแร่ร่อนแร่ก็ทางภาคภาคที่ขุดแร่ทำแร่กันก็คือมีอยู่ทางภาคใต้เนี่ย นะครับ จะมีท่าลำท่าร่อนแร่นะครับระบำร่อนแร่ ฟ้อน มุ้ยเชียงตาเดาที่ครับมุ้ยเชียงตาเนี่ยมุ้ยมุ้ยมุ้ยเชียงเชียงเชียงคำว่าเชียงนี่ก็มาทางไหน ภาคอะไรครับ เชียงเชียงใหม่เชียงราย เชียงรุ้งเชียงขวาง เชียงเมี่ยง <laughs> ทางภาคเหนือนะครับทางภาคเหนือ นะครับมีการ ระบำตั๊กแตนตำข้าวอะไรเงี้ย นะครับเสริงโปงลาง เสริงโปงลางภาคอะไรครับโปงลาง ที่เขย่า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 เป็นตัวตัวนั่นคือโปงลางนะครับ เสริงโปงลาง ของทางอีสานนะครับอีสาน นะครับ ก็จะมีระบำกรีดยาง ระบำตันหยง ระบำ นารีศรีนครอันนี้ลองเงงลองเงงโอ้คืนนี้เดือนแสงฝาดตะกาวทางแอวเผาร้องเงงเห็นเดือนต่ำเนี่ยสุรพลเขาร้องไว้นะครับนี่ครับทางภาคใต้นะครับทาง ระบำตาลีกิปัตโอ้อันนี้มาไกลเลยน่าจะโน้นแหละ นะแถวสุดสุดใต้เลยนะ ไปดูความเป็นมาของแต่ละภาคนะครับระบำต่างๆนะครับ มีหลายอย่างมีมีชื่อระบำ การแสดงของภาคใดข้อต่อไปนี้ข้อใดเป็นการ นาฏศิลป์พื้นเมืองของภาคกลางกคคงข้อต่อไปนี้ ชื่อ ระบำชนิดนี้เป็นของภาคใดอะไรประมาณนี้นักเรียนก็ไปดูนะครับไปดูแล้วก็ไปศึกษาไปอ่านเพิ่มเติมนะครับแต่ว่าข้อต่อมาครับ หัวข้อต่อมาเป็นเรื่องของการ แสดงพื้นบ้าน แล้วก็ติดมาด้วยการละเล่นพื้นบ้าน แสดงพื้นบ้านละเล่นพื้นบ้าน เช่นการเล่นละคร ละครของ นิทานนิทานไทย ราชสีห์กับหนูกระต่ายกระต่ายกับเต่า อะไรจะมีละครก็ พระรถเมรีอะไรประมาณนี้ครับ การแสดงพื้นบ้านเรื่อง เป็นตอนตอนของละครติดคัดมาเป็นเป็นช่วงๆมาเล่นเป็นตอนตอนเนี่ยการเล่น ต่อการการเล่นพื้นบ้านนะการเล่นพื้นบ้านก็คือเช่นพวกมันถัดมาจากการแสดงก็คือ เล่นตีจับเล่นเตยเล่น ชักกระเยอะอะไรเงี้ยนะครับก็เป็นการละเล่นซึ่ง สมัยก่อนนั้นเวลาเขาติดกิจกรรมต่างๆเขาก็ไม่มีงานเนาะไม่มีงานอื่นที่มาก็ ขายข้าวขาย สินค้าได้เงินได้ทองก็มากินมาใช้ก็มาเล่นกันสนุกสนานเป็นการคลายความทุกข์ ในช่วงเทศกาลทำหมากินประจำปีนะครับเพราะฉะนั้น การ ละเล่นพื้นบ้านการแสดงพื้นบ้านการละครการแสดงละครนาฏศิลป์พื้นเมืองและก็รำมาตรฐานตรงนี้เป็น เป็นนำศิลปะทุกแขนงมาผสมผสานกันนะครับตั้งแต่ ศิลปะที่เห็นด้วยตาศิลปะที่สัมผัสด้วยหู นะแล้วแม้กระทั่งในสาระอื่นๆวิชาอื่นๆก็เอามาใช้ร่วมเช่นวิทยาศาสตร์การงานเทคโนโลยีพละศึกษาเนี่ยอย่างพละศึกษาการละเล่นได้ออกกำลังกายวิทยาศาสตร์ก็นำแสงสีเสียงมาประกอบฉากเวทีทัศนศิลป์ก็มาทำฉากทำป้ายทำ ประกอบเวทีนะทางด้านอะไรบ้างล่ะ ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดทั้งมวลก็เอามารวมกันเป็นการแสดงการรำการละเล่นนะครับ ในวันนี้ครูก็นำเสนอพวกเราไว้ได้หลายเรื่องเลยวันนี้หลายเรื่องเลยครับเพราะต้อง เราต้องเรียนกันหลายสาระในศิลปะเนี่ยมีทั้งทัศนศิลป์ทั้งดนตรีทั้งนาฏศิลป์เนี่ยมันก็ต้อง บูรณาการร่วมกันนะใช้เวลาในสองชั่วโมงนี่แหละนะให้ครบทั้งสามสาระนะครับแต่จะไม่ทำชั่วโมงเดียวทั้งสามสาระนะต้องทยอยหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปครับชั่วโมงนี้ครูวุฒิก็ฝากไว้ตรงนี้ว่าให้นักเรียนไป ดูใบงานนะครับศึกษาค้นคว้าดูในใบงานที่ว่าสั่งให้ทำอะไรรู้สึกจะให้ไปคัด ย่อในหน่วยที่ที่เจ็ดเนาะแต่ครูเขียนว่าหน่วยที่หนึ่งเพราะในหนังสือมันเป็นสองวิชารวมกันนะ หน่วยที่หนึ่งถึงหกเป็นดนตรีหน่วยที่เจ็ดถึงหน่วยที่อะไรสุดท้ายเนี่ยจะเป็นที่สิบเอ็ด เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดที่เป็นของนาฏศิลป์หน่วยที่เจ็ดของนาฏศิลป์ก็คือหน่วยที่หนึ่งแหละหน่วยที่หนึ่งนั่นแหละแต่ในเล่มนั้นเป็นหน่วยที่เจ็ดนะครับ ก็เป็นคัดย่อคัดลอกมาพร้อมที่จะมาส่งในวันจันทร์เนาะแต่จะถึงเนี่ย เพราะก็มารับงานใหม่นะครับจะได้กรอกคะแนนไปปลายเดือนนี้อาจจะได้สอบ สอบกลางภาคสอบกลางภาคเก็บคะแนนกันถ้าเราไม่มีความรู้เราไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยเราก็ทำข้อสอบไม่ได้อาจจะได้ซ้ำชั้นหรือซ้ำวิชามันก็เป็นโอกาสการเสียโอกาสที่อย่างยิ่งเลยนะครับครูวุฒิก็ ฝากความหวังความตั้งใจไว้กับพวกเราแล้วก็ให้รักษาสุขภาพนะครับในช่วงนี้สวัสดีครับ